สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม LINE @7Mscore ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันไปก่อนเลยนะครับในช่วงนี้ก็คงจะกลับมาเจอกันในคลิปทุกวันแล้วนะครับเพราะว่าฟุตบอลก็เริ่มที่จะทยอยกลับมาครับโดยเฉพาะในเดือนนี้นะครับลีกใหญ่ก็กลับมาครบแล้วนะครับก็สามารถติดตามกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์ครับ3คู่ที่นำมาวิเคราะห์กันเหมือนเดิมนะครับแต่เริ่มที่เวลา 01:45 ครับฟุตบอลเดเบโพคาวรอบรองชนะเลิศคู่ที่2นะครับบาเยิร์นมิวนิกจะเปิดบ้านเจอกับไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตบาเยิร์นเนี่ยเป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับรอบที่แล้วเนี่ยบุกชนะชาลเก้มา 1-0 นะครับแล้วก็ผลงานล่าสุดในลีกก็บุกไปชนะไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมา 4-2 จ่อเข้าป้ายคว้าแชมป์บุนเดสลีกาแล้วนะครับสภาพทีมเนี่ยคาดว่าเตียโก้คันทาร่าที่หายเจ็บกลับมาแล้วก็ช่วงหลังได้พักเนี่ยน่าจะกลับมาเป็นตัวจริงในฟุตบอลถ้วยนะครับร่วมจับ โจชัวคิมมิชโดยมีแนวรุกอย่างโทมัสมุลเลอร์นะครับซาจีนาบรีแล้วก็ทางด้านของอีวานเปริซิตก็มีโอกาสจะลงตัวจริงเช่นเดียวกันนะครับข้างหน้าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็ยังคงร้อนแรงอยู่น่าจะได้ลงสนามต่อเนื่องนะครับฝั่งของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยรอบที่แล้วเปิดบ้านชนะแวร์เดอร์เบรเมนมา 2-0 นะครับแต่ว่าผลงานในเกมลีกนัดล่าสุดถือว่าแย่มากครับแพ้ขาบ้านให้กับไมนซ์ไปแบบพลิกล็อกเหมือนกัน 0-2 นะครับแนวรุกมีฟิลิปคอสติดไดอิชิคามาดะนะครับข้างหน้าเป็นอันเดรซินวาครับโดยมีบาร์โดสก็พร้อมที่จะลงเล่นเช่นเดียวกันฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วครบ2นัดในฟุตบอลลีกนะครับปรากฏว่าบ้านใครบ้านมันครับแฟรงก์เฟิร์ตชนะ 5-1 บาเยิร์นก็ชนะ 5-2 นะครับก่อนเกมบาเยิร์นมิวนิกถูกยกให้เหนือกว่าครับผมมองว่าอาจจะดูแฮนดิแคปค่อนข้างแพงนะครับแต่ว่าแฟรงก์เฟิร์ตนี่ฟอร์มชั่วโมงนี้เชื่อใจไม่ได้เลยครับบาเยิร์นแม้ว่าอาจจะมีการ rotation บ้างแต่ว่าได้เปรียบหลายอย่างครับทั้งฟอร์มการเล่นในสนามของตัวเองด้วยครับดูแล้วต้านบาเยิร์นไม่ได้จริงๆครับผมว่า2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3เชียร์บาเยิร์นมิวนิกนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลา 01:15 ครับฟุตบอลลีกของโปรตุเกสกันบ้างครับปอร์ติโมเนนเซ่ทีมรองบ๊วยจะเปิดบ้านเจอกับทีมจ่าฝูงเบนฟิก้าปอร์ติโมเนนเซ่เนี่ยมี19แต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกิลวิเซนเต้มา 1-0 นะครับแนวรุกมีเปาลินโยกับตาบาต้าข้างหน้าเป็นแจ็คสันมาติเนสฝั่งของเบนฟิก้ามี60แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอทอนเดล่ามา 0-0 นะครับแนวรุกมีกาเบรียลปิแลสจูเลียนไวเกิลนะครับอาเดลทารับแล้วก็คาร์ลอสวินิซิอุสครับเจอกันมาเกมแรกเบนฟิก้าเปิดบ้านถล่ม 4-0 นะครับแน่นอนก่อนเกมเบนฟิก้าถูกยกให้เหนือกว่าคือเบนฟิก้าตอนนี้มีคะแนนเท่ากับปอร์โต้นะครับแต่ว่าประตูได้เสียดีกว่าดังนั้นทุกแต้มสำคัญมากๆในการเบียดลุ้นแชมป์นะครับดูแล้วเนี่ยผมว่าแม้ว่ามาเยือนครับแต่ว่าเบนฟิก้ายังดูดีกว่าครับ1ประตูยืนพื้นมีแน่ๆลุ้นประตูที่2เชียร์เบนฟิก้านะครับปิดท้ายที่เวลา 3:30 ครับปอร์โต้รองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับมาริติโมอันดับ15ปอร์โต้มีอยู่60แต้มครับเกมล่าสุดบุกแพ้ฟามาริเกามา 1-2 ถือว่าเสียหายมากนะครับก็ ตัวหลักๆมีมุซามาเรกาติกินโยโซเรสนะครับแล้วก็โอตาวิโอครับฝั่งของมาริติโมมีอยู่ 25 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเซทูบาลมา 1-1 นะครับมีบรูโน่ซาเดสแล้วก็โรดิโกปินโฮเป็นตัวทีเด็ดเกมแรกเสมอกัน 1-1 ที่บ้านของมาริติโมนะครับแน่นอนก่อนเกมปอร์โต้ถูกยกให้เหนือกว่าครับก็คล้ายๆกับคู่เบนฟิก้าครับพวกเขาต้องพยายามเน้นในการเป็นแชมป์นะครับมาริติโมเองจะว่าไปแม้ว่าอยู่โซนท้ายตารางแต่ก็ ถือว่าอยู่ห่างจากทีมโซนตกชั้นค่อนข้างปลอดภัยครับผมว่าเชียร์ปอร์โต้ดีกว่าครับ2ประตูยืนพื้นมีลุ้นประตูที่3ครับสรุป3ทีมคืนวันนี้ชอบทีมใหญ่หมดเลยนะครับบาเยิร์นมิวนิกเบนฟิก้าและปอร์โต้ครับเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์แอดของเรา @7Mscore อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ